สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ภาษาจะพาทุกท่านมาทำอาหารบ้านๆนะครับ ก็คือลาบปูนานะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยครับ วันนี้เราจะมาทำลาบปูกันนะครับ หลังจากได้ปูนามานะครับ เราก็ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็นำมาแกะกระดองนะครับ เรามาดูกันนะครับ เราก็นำปูมานะครับนำปูมาเราจะแกะนะครับ จริงๆ ถ้าเรามีน้ำแข็งนะ เราน็อกน้ำแข็งไว้ก่อนสักประมาณสิบนาทีนะครับ นี่นะครับ แกะออกเลย เก็บไว้นะครับ แล้วก็ เอาใช้ปลายช้อนนะครับ แค่เอามันปูออกนะครับ อืมนะครับ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง วันนี้ได้มาประมาณยี่สิบกว่าตัว อืมนะครับ แกะเอามันนะครับ มาแล้วนะครับ เราก็จะแยกมันปูไว้นะครับ ส่วนกระดองกับตัวปูนะครับ เราจะนำไปโขลกนะครับนะครับนำ กระดองแล้วก็ ตัวปูนะครับ มาโขลกนะครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ค่อยๆโขลกไปนะครับ
ไว้เดี๋ยวค่าพักอะหน่อย แป๊บนึง
โขลกให้ละเอียดเลยนะครับนี้นะครับ
ตอน
เราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับ
ทำเนี่ยให้พี่เอ๋นะ
ใส่น้ำลงไปนิดนึง
พูดจาให้สุภาพหน่อยครับได้ครับ
ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าเราต้องการมันนะครับ
แต่ผมก็ไม่ได้พูดตัวเงินในไลฟ์ผมนะครับ
เราต้องการมัน
มีอะไร
หลังจากนั้นก็คนนิดนึงนะครับ คน นี่นะครับ นะครับ คนคน
ว่า
นี่คนนะครับตักออกมากรองนะครับ
หน้าโดน
ตักออกมากรองนี่นะครับ
ผมไม่ต้องการ
พอดีต้องถ่ายมือเดียวด้วยนะครับ
ขอ ขอแค่
ตักมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งนะครับ
ขอแค่เหมือนเดิมเว้ยขอแค่เหมือนเดิมเว้ย
เอามากรองนะครับ กรองเอา
เออได้อยู่
เนื้อนะครับ
ไอ้สัตว์สองมึงไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่นะครับ นี่นะครับ จะกรองเอาเฉพาะน้ำแล้วก็เนื้อที่ละเอียดละเอียดแล้วนะครับ นี่นะฮะ
หมอมึงเร็วเนาะ
ส่วนกากที่เราเหลือนะครับเราไปใส่ต้นไม้ได้นะครับ
เร็วเร็วมาก
เป็นปุ๋ยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้น้ำ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ มันปูลงไปนะครับ รวมกันนะครับ
กูมองว่ามัน
นี่นะครับ เราจะนำมาใส่หม้อหรือกระทะก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ได้มาดู
เราใช้ไฟเบานะครับ ใช้ไฟเบานะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ให้สุกนะครับ นี่ระหว่างนี้เราก็เติมน้ำปลาร้าลงไปนิดนึงนะครับ ครับเราก็เติมพริกป่นลงไปนะครับพริกป่นนะครับคนคนนะครับให้เข้ากันนะครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะครับ ใครกินเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับก็ตามด้วยข้าวคั่วนะครับใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ ผงปรุงรสนะครับน้ำปลานะครับใส่ลงไปด้วยนะครับใครชอบนัวก็ใส่เยอะนะครับน้ำปลาลงไป ผักนะครับซึ่งจะมี ต้นหอมผักชีแล้วก็ ผักชีฝรั่งนะครับหรือว่าหอมเปรย์นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่หอมน่าทานมากนะครับ ก็ตักลงถ้วยนะครับ อืมหอมมากนะครับด้วยสะระแหน่นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับลาบปูนาของเราในวันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับน่าทานใช่ไหมล่ะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กับภาษาพาเที่ยวด้วยครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ